สวัสดีค่ะ วรฉัตรสิริสุขุมนะคะ เป็นผู้บริหารโรงแรม Worachat Boutique Hotel ค่ะ อยากสร้างโรงแรมดีๆ มีมาตรฐาน มีคุณภาพนะคะ ไว้รองรับทุกท่านที่จะเดินทางเข้ามาพักที่หล่มสักค่ะ โรงแรมของเราตั้งอยู่ที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวภูทับเบิกเขาค้อวัดผาซ่อนแก้วนะคะ และ area ใกล้ๆนี้เรายังมีถนนคนเดินไทยหล่มค่ะ ซึ่งมีทุกวันเสาร์นะคะ เป็นวิถีชีวิตของชาวไทยหล่มโดยเฉพาะเลยค่ะ โรงแรมของเรานะคะ ยังมีบริการที่จอดรถกว้างขวาง สะดวกสบายไฟส่องสว่างตลอดทั้งคืนนะคะ และระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วน reception ของเรานะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถทำการเช็คอินได้ในจุดนี้นะคะ เพียงยื่นบัตรประชาชนบอกการจองค่ะ ท่านก็จะได้รับคีย์การ์ดนะคะ แบบนี้เพื่อทำการเข้าไปสู่ห้องพักของท่านค่ะ และนี่คือโถงทางเดินระหว่างห้องของเรานะคะ อาคารของเราประกอบไปด้วย ยี่สิบเอ็ด ห้องมีจำนวน สอง ชั้นนะคะ และเราได้ให้ความสำคัญกับแสงไฟส่องสว่างนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าที่เข้ามาพัก เวลาลูกค้าเข้ามาในห้องพักของเราแล้วนะคะ เราก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดค่ะ ลูกค้าเสียบคีย์การ์ดตรงนี้ได้เลยนะคะ ระบบไฟของเราจะเป็นระบบสัมผัสนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดไฟจากจุดนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูทางห้องน้ำของเรานะคะ ห้องน้ำของเราจะมี rain shower ให้นะคะ มีสบู่ แชมพู conditioner นะคะ หวีแปรงสีฟัน cotton bud หมวกคลุมผมบริการครบเลยค่ะ ห้องนอนของเรานะคะ จะเป็นเตียง king size หกฟุตค่ะ เป็นห้อง วี ไอ พี นะคะ และเป็นระบบ Pocket Spring ค่ะ ซึ่งอีกคนสามารถพลิกตัวอีกคนก็ไม่รู้สึกค่ะ ในส่วนตรงนี้เรามีกาน้ำร้อนนะคะ ชากาแฟไมโลไว้บริการค่ะ และยังมีตู้เย็นเล็กๆ เอาไว้สำหรับแช่เครื่องดื่มนะคะ ทีวีของเรานะคะเป็นจอใหญ่นะคะ และมีรายการโทรทัศน์ให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ข่าวกีฬาการ์ตูนและยังมีไดร์เป่าผมนะคะ ตู้เซฟค่ะ ตู้เซฟของเรานะคะจะเป็นขนาดที่เราสามารถใส่โน้ตบุ๊กได้ค่ะ เพื่อรักษาทรัพย์สินของท่านนะคะ ระหว่างที่พักอยู่กับเราค่ะ มาด้านนี้กันนะคะ เราจะมีปุ่ม Do not disturb ค่ะ ไว้สำหรับเผื่อคุณลูกค้าไม่ต้องการให้ท่านอื่นมารบกวนหรือกดกระดิ่งหน้าห้องของท่านค่ะ ห้องพักของเรานะคะมี สี่ type ด้วยกันนะคะ type แรกเลยนะคะจะเป็นห้อง วี ไอ พี ค่ะ ห้องพักกว้างขวางนะคะ และมีทีวีที่ใหญ่กว่าห้องอื่นค่ะ อุปกรณ์ครบครันค่ะ type ที่สองนะคะจะเป็นห้องเตียง twin นะคะ หรือเตียงคู่นะคะสำหรับผู้ที่เดินทางมาเป็นเพื่อนกันนะคะสองคนนอนสบายๆเลยค่ะ type ที่สามนะคะจะเป็นห้อง Family นะคะ Family จะประกอบด้วยเตียงสามฟุตครึ่งนะคะสามเตียงค่ะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เดินทางมาเป็นครอบครัวหรือเป็นเพื่อนกันนะคะ type ที่สี่นะคะจะเป็นเตียงเดี่ยวค่ะสำหรับลูกค้าที่เดินทางมาคนเดียว หรือจะมาเป็นคู่ก็ได้ค่ะค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นห้องรับประทานอาหารเช้าของเราค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะสามารถจัดประชุมสัมมนาได้ สิบห้าถึงสามสิบ ท่านค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอาหารเช้าของเราจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ลูกค้าเวลาเราตื่นมาเราก็อยากจะทานกาแฟร้อนๆ หรือตามด้วยขนมปังแยมค่ะครัวซองขนมเปี๊ยะสดค่ะ เป็นสูตรโบราณ มาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ยังมีสลัดนะคะ ก็จะมี red oak green oak filet นะคะ แล้วก็มีความหลากหลายนะคะ ได้เลือกตามใจชอบเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเยี่ยมชมห้องพักของเรา หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขและความสบายที่มาใช้บริการกับเรานะคะ ทางเรา Worachat Boutique Hotel ขอขอบพระคุณค่ะ